ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Thai War Machines ช่องของเราที่จะพาคุณไปพบกับข้อมูลใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์และเครื่องจักรสงครามระดับโลกวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก นั่นคือ 2026 NEW Tiger UHT รุ่นใหม่ล่าสุดที่สร้างความฮือฮาให้กับกองทัพทั่วโลก และแน่นอนว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยตรง ในปี 2026 อุตสาหกรรมการบินทางทหารของโลกได้ก้าวสู่ยุคใหม่ และ Tiger UHT รุ่นล่าสุดก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของเทคโนโลยีด้านการรบทางอากาศ เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกออกแบบและพัฒนาให้ตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง โดดเด่นทั้งในด้านความเร็วความคล่องตัวและอำนาจการโจมตีที่รุนแรงเกินกว่าเฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่นก่อนหลายเท่า Tiger UHT 2026 ใช้เทคโนโลยีการบินล้ำสมัยมาพร้อมระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมาย 360 องศา และเรดาร์ตรวจจับระยะไกลที่สามารถตรวจจับศัตรูได้แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายที่สุด ทำให้มันเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามในสนามรบ นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดโครงสร้างหลักให้เบาแต่แข็งแรงมากขึ้น โดยใช้วัสดุคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยลดน้ำหนักลงแต่ยังคงทนทานสูงสุด จุดเด่นอีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ขุมพลังเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ให้กำลังขับเคลื่อนสูงทำให้เฮลิคอปเตอร์สามารถขึ้นบินได้รวดเร็ว ตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวได้ทันที และยังสามารถบินในระดับความสูงที่มากขึ้นถึง 6,000 เมตร โดยไม่สูญเสียประสิทธิภาพทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งในพื้นที่ภูเขาสูง ป่าแน่นและเขตชายฝั่งทะเลซึ่งถือเป็นจุดแข็งสำคัญของเฮลิคอปเตอร์โจมตีสมัยใหม่ ด้านระบบอาวุธนั้น Tiger UHT 2026 ถือเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่มีความหลากหลายและทรงพลังมากที่สุด มันถูกติดตั้งจรวดนำวิถีความแม่นยำสูง ปืนกลอัตโนมัติและขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่สามารถเจาะเกราะได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังรองรับการติดตั้งมิสไซล์พิสัยกลางเพื่อโจมตีเป้าหมายทางอากาศ ทำให้มันสามารถต่อกรกับทั้งเฮลิคอปเตอร์และโดรนติดอาวุธของศัตรูได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ระบบป้องกันตัวเองก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดด เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบป้องกันขีปนาวุธและเรดาร์ล้ำสมัยที่สามารถตรวจจับการล็อกเป้าหมายจากศัตรูได้แบบเรียลไทม์ เมื่อระบบตรวจจับพบภัยคุกคามมันสามารถปล่อยแฟลร์และระบบต่อต้านสัญญาณเรดาร์เพื่อหลบหลีกการถูกโจมตี ทำให้ Tiger UHT 2026 มีโอกาสรอดสูงกว่ารุ่นก่อนหลายเท่า ประเทศไทยเองก็จับตามองเทคโนโลยีนี้อย่างใกล้ชิด เพราะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความตึงเครียดทางทหารยังคงมีอยู่ตลอดเวลา การมีเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ล้ำสมัยแบบนี้ในคลังแสงจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศและปฏิบัติการร่วมกับประเทศพันธมิตรได้ดียิ่งขึ้น ลองจินตนาการดูว่าถ้ากองทัพบกไทยได้รับมอบ Tiger UHT 2026 มาประจำการเราจะได้เห็นภาพเฮลิคอปเตอร์เหล่านี้บินลาดตระเวนตามแนวชายแดน ตรวจสอบพื้นที่ป่าและภูเขาที่เข้าถึงยาก และยังสามารถเข้าร่วมปฏิบัติการทางทหารระหว่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความเร็วสูงสุดของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้สามารถทำได้ถึง 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่ารวดเร็วมากเมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์โจมตีส่วนใหญ่ในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีระยะปฏิบัติการที่ไกลกว่า 800 กิโลเมตร ทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจได้นานโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง อีกทั้งยังสามารถบินกลางคืนได้อย่างแม่นยำด้วยระบบ Night Vision และอินฟรารุ่นใหม่ล่าสุดที่ให้ภาพคมชัดในทุกสภาพแสง สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือระบบ AI ควบคุมการยิงแบบอัจฉริยะที่ช่วยให้ลูกเรือเพียง2นายสามารถควบคุมอาวุธทุกชนิดได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ โดยเฉพาะระบบการล็อกเป้าหมายอัตโนมัติซึ่งสามารถตรวจจับและวิเคราะห์เป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมายในเวลาเดียวกัน ในเชิงกลยุทธ์เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสงครามสมัยใหม่ที่เน้นความเร็ว ความคล่องตัวและการโจมตีอย่างแม่นยำจุดแข็งที่แท้จริง คือการสามารถซ่อนตัวจากเรดาร์ศัตรูได้ด้วยเทคโนโลยี stealth รุ่นใหม่ที่ลดการสะท้อนสัญญาณลงอย่างมหาศาลทำให้การตรวจจับแทบเป็นไปไม่ได้ ในสนามรบเฮลิคอปเตอร์ Tiger UHT 2026 จะสามารถทำหน้าที่ทั้งการโจมตี การลาดตระเวนและการสนับสนุนภาคพื้นดินได้อย่างครบวงจร นอกจากนี้ยังสามารถสื่อสารกับโดรนลาดตระเวนอัตโนมัติและระบบควบคุมการยิงภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์ ทำให้เกิดความแม่นยำในการโจมตีมากขึ้นกว่าเดิม ประเทศไทยในฐานะประเทศที่มีพื้นที่ภูมิประเทศหลากหลาย ทั้งภูเขาป่าไม้และทะเลจำเป็นต้องมีเทคโนโลยีทางทหารที่รองรับทุกสภาพแวดล้อม และ Tiger UHT 2026 ก็ตอบโจทย์นี้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยระบบควบคุมที่สามารถปรับตัวตามภูมิประเทศได้อัตโนมัติ เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้สามารถเข้าถึงพื้นที่เสี่ยงภัยและช่วยสนับสนุนภารกิจค้นหาและกู้ภัยได้เช่นกัน หากประเทศไทยมีการจัดหามาประจำการ เราจะเห็นภาพทหารไทย 8-10 นายทำการตรวจสอบและบำรุงรักษา Tiger UHT อย่างใกล้ชิดเพื่อให้พร้อมปฏิบัติการได้ตลอดเวลา ซึ่งนี่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถด้านความมั่นคงของชาติอย่างมาก และทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ทำให้ 2026 New Tiger UHT กลายเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ทั่วโลกจับตามองที่สุดในเวลานี้ มันไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดา แต่มันคือเครื่องจักรสงครามแห่งอนาคตที่พร้อมจะเปลี่ยนรูปแบบการรบสมัยใหม่ ถ้าคุณอยากติดตามข้อมูลใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีสงคราม อาวุธยุทโธปกรณ์และเครื่องจักรทางทหารที่ล้ำสมัย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Thai War Machines ของเราไว้เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษที่เราจะนำมาฝากกันในทุกสัปดาห์ ก่อนจากกันผมอยากถามความคิดเห็นของคุณว่า หากประเทศไทยนำ Tiger UHT 2026 มาประจำการคุณคิดว่ากำลังทางทหารของไทยจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน และคิดว่าเทคโนโลยีนี้เหมาะสมกับภูมิภาคของเราหรือไม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเพื่อพูดคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ